Canalside foodies นักชิมริมคลอง อี พี ที่สามสิบสอง เตี๋ยวเรือบ้านล้อมสุขริมคลองของจริงอิงบรรยากาศดั้งเดิม สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง all in Pinchaya นะคะไปอยู่บนถนนราชพฤกษ์ค่ะมุ่งหน้าไปพระรามห้าให้เลี้ยวซ้ายที่บางกลางหกสิบสองนะคะเลี้ยวไปท้ายซอยก็จะเจอร้านอาหารบ้านล้อมสุขนะคะให้จอดรถริมคลองอ้อมนนท์หลังจากนั้นเดินเข้าไปในร้านนะคะถอดรองเท้าสักนิดนึงบรรยากาศเหมือนชาวบ้านริมคลองเลยค่ะ นั่งติดริมคลองจริงๆนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านล้อมสุขแห่งนี้เราไปหาที่นั่งกันนะ ได้ feel ย้อนยุคมากๆเมนูเขามีให้เลือกหลากหลายนะคะ เป็นอาหารจานเดียวเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นของกินเล่นนะคะเป็นกับข้าวได้หมดถ้าใครจะสะดวกมาตอนกลางวันหรือจะมาตอนเย็นก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งค่ะดูสิคะอาหารเยอะแยะมากมาย อี พี นี้นั่งชิดติดริมคลองของจริงนะคะน้ำใสสวยๆแล้วก็มองเห็นเรือขายของวิ่งผ่านไปผ่านมา
มันยังไม่ใช่ที่อยากกิน อ๋อ
ลมพัดเย็นเอื่อยๆต้นไม้สีสวยๆนะคะ สามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟ บ้านไม้เหมือนมาเที่ยวบ้านย่าผู้ใหญ่นะคะร้านอาหารกว้างขวางค่ะมีหลายเก้าอี้เมนูแรกมาแล้ว
อันนี้เป็นอะไรคะ
เกาเหลาเนื้อ
วัตถุดิบที่เขาให้มาในจานสิคะสุดๆอะขออภัยที่จำราคาไม่ได้
มีกลิ่นเครื่องเทศ
กลิ่นเครื่องเทศ
อืม
เครื่องเทศอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้
เมนูที่สองนะคะเป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกค่ะราคายี่สิบบาทเอง ชามนี้เป็นของพี่หน่องนะคะพี่หน่องจะเป็นคนชิมค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างคะเฉยๆเหรอเฉยๆเนาะ
กินไปนั่งมองวิถีริมคลองไปค่ะ
แบบไหน เป็นน้ำโอเลี้ยงยี่สิบบาท อันนี้เป็นน้ำลำไยสดยี่สิบบาท
เมนูที่สามมาแล้วอะไรอ่ะ
ข้าวผัดหมูเหรอคะ feel เหมือนข้าวผัดโบราณเลยอ่ะ กินแล้วเป็นไงคะพี่หน่องข้าวผัดโบราณ โบราณเลย
ใช่ มันใส่ซีอิ๊วดำ
อืมมันจะรสแบบเหมือนบ้านๆนี่แหละนี่ของดิฉันเองนะคะแตงกวาผัดไข่ราดข้าว
เมนูที่สี่เป็นของพี่เองนะเหมือนแม่มาผัดให้กินเลย เมนูที่ห้าเมนูสุดท้ายนะคะเป็นหมูสะเต๊ะค่ะ
หมูสเต็กชุดใหญ่ยี่สิบไม้
เรามาสู่ขั้นตอนการชิมนะคะอืม กินไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
อื
อร่อยสิคะ
ม
นอกจากนี้เราเขาก็มีล่องเรือไหว้พระเก้าวัดด้วยนะคะ ใครสนใจก็มาติดต่อได้ นอกจากนั้นยังมีขายของกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมายค่ะ สุขในไหนเราจะเท่านั่งกินไปมองเรือไปวิถีชีวิตริมคลองอย่างแท้จริงค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านล้อมสุข ใครผ่านมานะคะ แวะมาชิมได้นะ นอกจากนั้นเขาจะมีศูนย์อนุรักษ์เรือไทยโบราณให้เราไปแวะชมได้ด้วยนะ
อ๋อเขาจะมีเรือลำต่างๆ ให้เราเข้าไปศึกษาแล้วก็ดู
อิ่มและกลับไปทำงานต่อก่อนนะคะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ